สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My Doctor Strange ภาค 3 ครับผม ล่าสุดมีความคืบหน้าที่น่าสนใจเอามากๆออกมาครับ ถึงแม้ว่าข้อมูลอาจจะยังไม่ใช่ทางการ แต่การคาดการณ์หรือข่าวลือที่เกิดขึ้นอยู่ณเวลานี้ก็ต้องบอกเลยว่า มีนัยยะสำคัญที่จะเชื่อมต่อไปหา Avengers Secret War ได้อย่างน่าสนใจครับ เพราะ Doctor Strange ภาคที่ 3 จะใช้โครงเรื่องจากหัว comic ที่ชื่อว่า Time Runs Out เหตุการณ์สำคัญเป็นอีเวนต์สำคัญของคำนี้ ที่เราเคยได้ยินจาก Doctor Strange ภาค 2 มาแล้ว Incursion นั่นเองครับ Cosmic Circus ได้ลงบทความที่เปิดเผยเรื่องราวของ Doctor Strange ภาคที่ 3 ซึ่งเผยส่วนสำคัญและโครงเรื่องของภาคที่ 3 เลยก็ว่าได้ article นี้ได้บอกเอาไว้ว่า Marvel Studio ต้องการดัดแปลงองค์ประกอบจากเหตุการณ์ Time Runs Out อีเวนต์สุดสำคัญก่อนที่จะนำไปสู่อีเวนต์ Secret War ทำให้ Doctor Strange 3 จะดำเนินเรื่องต่อจากที่ค้างเอาไว้ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ทันที ก็คือ End Credit ตัวที่ 2 ตอนที่เคลียร์มาจากอีกมิติหนึ่งเพื่อตามหา Doctor Strange ขอความช่วยเหลือในการที่จะไปแก้ไขการบุกรุกที่ตัวพ่อหมอเองได้ก่อขึ้น
คุณทำให้เกิด incursion เราต้องกลับไปแก้ ถ้ากลัวก็ไม่ต้อง
ไม่เลยสักนิด
จากข้อมูลนี้ครับ ได้มีการบอกเอาไว้ว่าเคลียร์จะถูกส่งตัวมาตาม Doctor Strange เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกลัทธิหลวงพ่อดำหรือ The Black Priest สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ตามช่องว่างของจักรวาล และฐานบัญชาการของเหล่าหลวงพ่อสีดำพวกนี้ จะอยู่ในพื้นที่ว่างเปล่าของจักรวาลที่ถูกทำลาย ซึ่งอยู่ภายในพื้นที่ของจักรวาลที่ตายแล้ว2แห่ง ที่เกิดจากการชนกันของทั้งสองจักรวาล หรือหลังเหตุการณ์ Incursion จบลงนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีการเปิดเผยเนื้อหาเพิ่มเติมไปอีก เราจะได้รู้ถึงสาเหตุการเกิด Incursion ทั่วทั้ง multiverse เลยครับ แน่นอนว่าตะกอนจากภาคที่แล้ว Reed Richards ได้บอกเอาไว้ว่า Doctor Strange เป็นตัวอันตรายและเป็นพาหะที่นำ Incursion มาสู่จักรวาลของตัวเอง
สตีเฟนการมาของคุณป่วนภาวะเป็นจริง ยิ่งคุณทิ้งรอยไว้เท่าไหร่ ยิ่งเสี่ยงต่อการเกิด incursion
แต่วิธีการนั้นเรายังไม่รู้ว่าคืออะไร Doctor Strange ภาค 3 จะโชว์ให้เราเห็นครับความอันตรายและพลังทำลายล้างที่พ่อหมอทำได้ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นภัยคุกคามสำคัญ ที่ไม่แพ้กับเหล่า Council of Kang ที่มีแผนการร้ายระดับพหุจักรวาลเช่นกันเลยครับ ที่สำคัญภาพยนตร์เรื่องนี้จะทำหน้าที่เป็นบทนำโดยตรงไปสู่ภาพยนตร์ Avengers ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งเป็นภาคที่ 5 The Kang Dynasty นั่นเองครับ ถึงตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันก็จริงแฮะ เราเห็น Doctor Strange มาแล้วมากมายครับ พวกเขาล้วนอันตราย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง Defender Strange จะฆ่าอเมริกาชาเวสเพื่อปกป้องจักรวาลที่ 617 ของเขา Strange Supreme จาก What If ครับทำลาย Time Absolute Point จนจักรวาลของเขาต้องกลายเป็นกระเปาะเล็กๆ และมีเพียงแค่เขาคนเดียวอยู่ในนั้น Supreme Strange ครับ ใช้คาถา The Dream Walking จนพลั้งมือทำ Incursion เกิดขึ้น ซีนิเตอร์สเตรนจ์เข้าสิงตัวเองในจักรวาลอื่น โดดตึกฆ่าตัวเองตายเป็นว่าเล่น เหล่านี้ครับล้วนแต่เป็นการกระทำระยำตำบอนทั้งนั้น
เขาจะต้องเป็นช้างเท้าหน้าจนเหยียบคนตายไปเป็นล้านๆ
สตีเฟนคนนี้ไม่เหมือนกัน
จากการกระทำเหล่านี้สเตรนจ์คนดีตัวหลักของเราล้วนรับรู้เป็นอย่างดีสำคัญเลยคือเขาจะหลีกเลี่ยงการกระทำผิดพลาดไม่ทางใดทางหนึ่งนี้ได้ยังไง เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก และการเลือกอีเวนต์ Time Runs Out มาเป็นโครงเรื่องให้กับ Doctor Strange ภาค 3 มันก็ต้องบอกเลยว่านี่เป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงที่ 616 Strange จะเป็นคนดีได้ยังไง recap จาก comic กันสักเล็กน้อยครับ ในเหตุการณ์ Time Runs Out Doctor Strange ไม่เชิงเป็นคนดีสักเท่าไหร่หรอกนะครับ เขาเป็นหนึ่งในกลุ่มอิลูมินาติและกำลังเผชิญกับเหตุการณ์ Incursion พวกเขาต้องหาทางรับมือกับเรื่องนี้ Doctor Strange จึงได้ขายวิญญาณใช้วิชาต้องห้ามแลกกับพลังอันมหาศาลที่อาจทำลายดวงดาวได้เลย พอหมอแลกมันเพื่อที่จะจัดการกับเหตุการณ์ Incursion เขาเปิดตาที่ 3 เหมือนกับในภาคที่ 2 ครับ แล้วจัดการกับกลุ่ม Justice League ของ Marvel ซึ่งอยู่อีกจักรวาลหนึ่งที่กำลังจะพุ่งมาชนจักรวาลของพ่อหมอ ต้องบอกเลยว่า Doctor Strange ได้จัดการกับกลุ่มนี้จนราบคาบ ถ้าเพื่อนกลุ่มอิลูมินาติไม่เข้ามาห้ามเอาไว้ คงจะเลยเถิดไปไกลแล้ว เขาสลบไปแล้วตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเสียใจครับ ว่าความทุ่มเทของเขาที่ขายวิญญาณ เพื่อแลกกับพลังมหาศาลในการจัดการ Incursion นั้นสูญเปล่า หลังจากนั้นเขาก็หายตัวไปครับ จนกลุ่มผู้พิทักษ์ Avenger Multiverse ที่นำโดยไฮเปอเรียนและทอร์ออกเดินทางข้ามมิติเพื่อหาทางจัดการกับต้นตอที่ทำให้เกิด Incursion ฮีโร่กลุ่มนี้ได้เจอกับเหล่าหลวงพ่อสีดำที่เข้ามาโจมตี พวกเขาจึงต้องตอบโต้ และไล่โจมตีไปจนถึงฐานของพวก Black Priest พวกเขาเชื่อสนิทใจครับว่ากลุ่มนี้จะต้องเป็นต้นตอของเรื่องราวทั้งหมดแน่นอน เนื่องจาก Black Priest หรือหลวงพ่อสีดำได้ออกทำลายโลกอื่น ทั้งสองฝ่ายห้ามหันกันจนกระทั่ง Doctor Strange ปรากฏตัวและเผยว่าเป็นผู้นำของกลุ่ม The Black Priest พร้อมกับหยุดความขัดแย้งลงไปครับ พอหมออธิบายว่าเหล่าหลวงพ่อสีดำนี้มีแต่เดิมทีอยู่แล้ว เขาเจอกลุ่มผู้ใช้เวทเหล่านี้ เลยตัดสินใจที่จะนำทัพพวกเขา และออกกวาดล้างจักรวาลต่างๆ เพื่อที่จะหยุดเหตุการณ์ Incursion ตามปณิธานของเขา หลังจากที่เคยขายวิญญาณไปแล้ว เพื่อที่จะปกป้องจักรวาลที่ 616 แห่งนี้เอาไว้นั่นเอง แน่นอนครับว่าการกระทำของ Doctor Strange ใน comic event นี้ก็ไม่ได้เป็นคนดีเด่อะไร ถึงแม้ว่าความตั้งใจจะเพื่อปกป้องบ้านของตัวเองก็ตาม สุดท้ายแล้ว Time Runs Out จะพา Doctor Strange และกลุ่ม Black Priest ไปเจอราบูอาลาขั้วอำนาจมืดที่ออกเดินทางท่องจักรวาลต่อต้านอำนาจแห่งแสงสว่าง อย่างบิยอนเดอร์ต้นตอของการระเบิดจักรวาลทิ้งนั่นเอง ซึ่งลาบูอัลลาก็ไม่ใช่ใครอื่นที่ไหน เป็นด็อกเตอร์ดูมนี่เองครับ ที่ Doctor Strange จะขอเข้าพวกในภายหลัง จัดการกับบิยอนเดอร์จนสำเร็จ และเป็นการสิ้นสุดอีเวนต์ Time Runs Out เข้าสู่อีเวนต์ Secret War พ่อหมอก็ยังร่วมมือกับด็อกเตอร์ดูมสร้างโลกหนึ่งเดียวนี้ขึ้นมา หรือที่เรียกว่า Battle World นั่นเองครับพ่อหมอได้อยู่เคียงข้างกับ God Emperor Doom เป็นมือขวาให้กับราชาซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้เป็นคนดีอะไรมากมายอีกครั้งนั่นเองครับ ถึงตอนนี้ครับผม หากนำอีเวนต์ Time Runs Out มาเป็นโครงเรื่องหลักให้กับ Doctor Strange ภาคที่ 3 ก็ต้องบอกเลยว่าทิศทางของพ่อหมอน่าจะอยู่ในทางฝั่งตัวที่ไม่ดีสักเท่าไหร่แล้วล่ะครับ ในตอนจบของ Doctor Strange ภาคที่ 2 สิ่งที่เราได้เห็นและเชื่อว่ามันต้องเกิดขึ้นแน่ ก็คือตาที่ 3 ของพ่อหมอครับ Sinister Strange ได้บอกเอาไว้ว่ามันมีราคาที่ต้องแลก แม้ว่าเราจะเห็นความเจ็บปวดแสนทรมานในตอนที่เบิกเนตรที่ 3 ขึ้นมา แต่ถัดมาก็เหมือนว่าเขายังคงใช้ชีวิตปกติ ผมเชื่อครับว่านั่นแค่เริ่มต้นเพียงเท่านั้น ของจริงน่าจะเกิดขึ้นในภาคที่ 3 นี้ สิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งที่ต้องแลกจะทำให้ Doctor Strange ตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่มันอาจจะผิดศีลธรรม จนทำให้เขาไปสู่ฝั่งตัวร้ายก็เป็นไปได้ครับ ความหวังของหมู่บ้าน หวังว่าพ่อหมอจะเป็นผู้นำในซาก้านี้ น่าจะถูกปัดตกลงไปแล้วล่ะครับ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลย นี่ก็เป็นข้อมูลที่ต้องบอกเลยว่ายังไม่ทางการนะครับ หากมีการอัปเดตใหม่ๆ มีข้อมูลที่ถูกต้องกว่านี้ เราจะไม่พลาดที่จะนำข้อมูลออกมาพูดเสริมเพิ่มเติมแน่นอนครับ แต่ตอนนี้จากข้อมูลที่มี และจากข้อมูลที่คอมิกบวกกับความเห็นส่วนตัวผมก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วย คลิปนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ